อ้าวลูกค้ามาดูกันนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ลองแหวนนะคะ ยังไม่ได้ลองแหวนนะคะ อันนี้ช่างเอาตามที่ลูกค้าส่งมาเลยนะคะ
ส่งมา
เนี่ยนี่ยังไม่ได้ลองนะคะ
ว่ามันจะหมุนไหม
ว่ามันจะหมุนไหม
เราไม่ต้องลองแหวนก็ได้
ไม่ต้องลองแหวนยังไม่ต้องลองเนี่ยค่ะเห็นไหม
ว่ามันจะหมุนมันจะอึดอัด
ลูกค้าบอกว่ามันไม่หมุนมันใช้งานไม่ได้อันนี้ก็คือ
นะ เอาแบบเดิมมัน
ช่างใหญ่ก็มาทำให้ดูแบบเดิมๆช่างใหญ่ถือแบบนี้เลยนะคะอ้าวถือแบบนี้เลย อันนี้แค่เบอร์1นะคะ อันนี้ช่างใหญ่ลองให้ดูนะคะ ไม่ดูดนะคะ อันนี้ช่างใหญ่ถือเอาเลยนะคะ นี่ เห็นไหมอันนี้แค่เบอร์1นะคะ นี่ยังไม่ได้ลองแหวนอะไรเลยนะคะดูปฏิทิน
ดูมัน
บ้านน้อยแม่ค้าจะพังแล้วอ้าวอันนี้บ้านน้อย
ดู แรงไหม
ดูนะคะ อันนี้เบอร์1เฉยๆนะคะ ลูกค้า เนี่ยแม่ค้าบอกว่า เวลาใส่นะให้ใส่บูทเหมือนเดิมๆของมัน เวลาไปใส่ลูกปืนน่ะ มันใส่ไม่ตรงหรือว่าใส่ไม่เป็นฝีมือยังไม่ถึงขั้น อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่บูทมันเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็เช็คสายไฟด้วย อันนี้ค่ะ อันนี้มันมาปกติเห็นไหมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่ามันไม่หมุนมันดังอึดอึดอัดอัดอึดอึดมันไม่หมุนเลย ผมทำทุกวิถีทางแล้วยังไงก็ไม่หมุน
ทดลองให้ทั้งนอนทั้งตั้ง
อันนี้ทดลองให้ดูทั้งนอนทั้งตั้งทั้งเอียงทั้ง
ทั้งใส่ใบพัด
ใส่ใบพัดทดลองให้ดูทุกอย่างแล้วนะคะนี่ อันนี้คือแบบแนะนำนะคะ แนะนำคนที่ซื้อมอเตอร์จากสายลมไปนะคะนี่
จะได้หายข้องใจว่า
จะได้หายข้องใจนะคะว่า
มันแรง
มันแรงจริงๆ
ไม่
ไม่ได้โกหก ไม่ได้จกตา
พัดลมนี่
อันนี้ถือไว้นะคะ นี่ไม่ได้ตั้งอะไรเลย ช่างใหญ่ถือไว้นี่เห็นไหมคะ
พัดลมจะไปซีเรียสกับแหวนรองแต่ถ้าเราลองได้ก็ดี นี่ถ้าใครว่า
อันนี้ยังไม่ได้ลองอะไรเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลองนะคะ
เดี๋ยว
อันนี้ทดลองให้ดูแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าที่ทักเข้ามาหายข้องใจแล้วนะคะ ถ้ายังไม่หายข้องใจก็ทักหลังไมค์ได้ หรือว่าทักตรงนั้นก็ได้แม่ค้าจะตอบให้ทุกคำถามเลยนะคะว่า มันเป็นเหตุไหน มันอืดยังไง มันเป็นยังไง อันนี้คือเคลมให้ลูกค้าจริงๆ เคลมฟรีด้วยนะคะ แต่ขอให้ลูกค้าส่งมา เนี่ยค่ะ ใช้งานได้จริงๆ ช่างใหญ่ถือแบบนี้ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนสายลม
เดี๋ยว
แล้วก็
จะพูดอีกอยู่ ถ้าความร้อนมันขึ้นน่ะหนึ่งคือซีมันฆ่าไม่ได้ความร้อนมันก็ขึ้นมันจะต้านไม่ไป มันจะต้านไม่ไปถ้าซีมันเสื่อมกับบูทมันหลวมกับบูทกับซีนี่แหละสองอย่าง ก็ดูแกนมันด้วยว่าสึกไม่สึกเนี่ยจับดูก็ไม่เห็นร้อนอะไร เห็นนะ ถ้าเปิดลูกค้าคนไหนว่าเปิดแป๊บเดียวร้อนจับไม่ได้ดูสิในช่างจับ เนี่ย ก็ไม่เห็นเป็นไรก็ไม่เห็นมันร้อน เห็นป่ะเนี่ยไม่ใช่มือเหล็กนะมือหนังธรรมดา <laughs> คือหนังธรรมดานั่นเปิดอยู่แล้วเนี่ย ไอ้ที่ว่าเขาเปิดแป๊บเดียวร้อนจับไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
อันนี้เปิดจริงๆนะคะ ใช้งานได้จริงๆ ตัวที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรมาทดลองให้กันดูเห็นจะๆแบบนี้นะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่อุดหนุนสายลม ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีช่างใหญ่และไม่มีสายลม ดูคลิปให้จบนะคะ ทุกคนจะเข้าใจว่า มันเป็นอะไรเป็นแบบไหน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ